สวัสดีจ้าอัปเดตเรดาร์ของภาคอีสานช่วงบ่ายเย็นวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันเลยว่าสภาพอากาศช่วงบ่ายเย็นนี้จะเป็นอย่างไรและมีฝนอยู่ที่ไหนไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับช่วงบ่ายเย็นวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน หกหก ของภาคอีสานจะมีเมฆบางส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิโคราชและบุรีรัมย์อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ถัดมาเรามาเช็คในส่วนของเรดาร์ล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นมาใหม่ปกคลุมบนเดนพื้นที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น และ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็ยังคงมีฝนหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ถ้ามีเรดาร์อัปเดตออกมา แอดมินอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานได้รับทราบทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย